สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ด เปิดชีวิตหลังลาจออ้อ ศศินาคิดไม่ถึงหลังเลิกอ่านข่าว เป็นอีกหนึ่งอดีตผู้ประกาศข่าวขวัญใจใครหลายๆคนครับสำหรับอ้อ ศศินา วิมุตตานนท์โดยอ้อเคยเป็นผู้ประกาศข่าวอยู่ในสถานีโทรทัศน์ของช่องเจ็ดแต่ว่าปัจจุบันนั้นอ้อได้ลาออกจากการเป็นผู้ประกาศข่าวไปแล้วกลับไปใช้ชีวิตครอบครัวพ่อแม่ลูกอย่างเต็มที่โดยที่ผ่านมานั้นอ้อก็ทำงานอย่างเต็มที่เป็นที่รักและเคารพของน้องๆในช่องเจ็ดตอนที่ยังทำงานอยู่ช่องเจ็ดบอกเลยครับว่าได้รับรางวัลมากมายไม่ว่าจะเป็นรางวัลผู้ประกาศข่าวหญิงดีเด่นจากงานประกาศรางวัลโทรทัศน์ทองคำครั้งที่สิบสี่ปีสองพันห้าร้อยสามสิบแปดรางวัลโทรทัศน์ทองคำผู้บรรยายงานพระราชพิธีพระราชทานเพลิงศพในปีสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ดและรางวัลอื่นๆอีกมากมายอ้อจบปริญญาตรีมหาวิทยาลัยกรุงเทพคณะนิเทศศาสตร์รุ่นที่ยี่สิบเอ็ดเอกวิชาโฆษณาโทภาควิชาประชาสัมพันธ์อ้อนั้นได้แต่งงานกับสุวิทย์วิมุตตานนท์นักธุรกิจเจ้าของบริษัทธุรกิจขายตรงแบบหลายชั้น World Class Life โดยอ้อกับสามีนั้นมีทายาทด้วยกันหนึ่งคนเป็นผู้ชายชื่อน้องพอเพียงเด็กชายพอเพียงวิมุตตานนท์ซึ่งกว่าจะมีลูกได้ไม่ใช่เรื่องง่ายๆแต่งงานตั้งแต่อายุ ยี่สิบสาม ปีที่สำคัญต้องใช้ระยะเวลากว่า เจ็ด ปีถึงจะมีลูกโดยทางด้านสามีอ้อได้ปรึกษาคุณหมอเรื่องการมีบุตรยากเพราะแต่งงานกันมาเจ็ดปีแล้วก็ยังไม่มีลูกกันสักทีหมอจึงแนะนำมาหลายวิธีโดยให้ทำจากขั้นตอนง่ายๆไปก่อนจนในที่สุดก็สำเร็จก่อนที่อ้อและสามีจะมีลูกด้วยกันนั้นทั้งคู่ก็ได้เดินทางทำบุญไปทั่วเลยทีเดียวครับทั้งในและต่างประเทศหวังว่าจะมีลูกที่เคยสร้างบุญบารมีร่วมกันมาเกิดซึ่งตั้งแต่มีน้องพอเพียงมาชีวิตครอบครัวก็ดูสดใสขึ้นมากๆชีวิตในตอนนี้ของอ้อนั้นบอกเลยครับว่าแฮปปี้มากๆดูแลสามีดูแลลูกชายมีเวลาว่างก็จะไปเที่ยวด้วยกันอย่างมีความสุขรวมไปถึงทริปทำบุญด้วยที่ตั้งใจทำตั้งแต่ยังไม่มีลูกจนตอนนี้มีลูกแล้วก็ยังชอบการทำบุญเป็นชีวิตจิตใจ ท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากไทยสยามนิวส์ขอบคุณครับ